กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ช่อง sarathai นำสองไม้อวบน้ำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นไม้มงคล สวยด้วยเรียกทรัพย์ด้วยค่ะท่านผู้ชม มาพบกับต้นไม้ต้นแรกเลยค่ะ นั่นก็คือต้นเศรษฐีพันล้านค่ะ หรือว่า Mother of Thousand นะคะ เป็นไม้มงคลแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง พันไม้พุ่มค่ะ ที่นิยมปลูกกัน เพื่อเสริมสิริมงคลด้านเงินทอง มั่งคั่ง ร่ำรวยค่ะ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ เลี้ยงง่ายได้ทุกสภาพอากาศเลยค่ะ เขาช่วยฟอกอากาศได้ดีนะคะ มีแค่ต้นแม่ที่สมบูรณ์เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นค่ะ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้อย่างไม่จำกัดเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ต้นเศรษฐีพันล้านเนี่ยนะคะ เขาเป็นไม้อวบน้ำนะคะ จุดเด่นของพันไม้ชนิดนี้นะคะ คือเมื่อไหร่ที่ใบของเขามีความเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ เขาจะเกิดมีต้นอ่อนขึ้นมาค่ะ รอบแนวใบเลยนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่ต้นอ่อนของเขาหล่นลงมาเจอดินนะคะ เขาก็จะงอกเยอะแยะแบบนี้ค่ะ และต้นไม้ที่แสนจะสวยงามต้นที่สองที่ sarathai นำมาฝากกันในวันนี้นั้นก็คือต้นกุหลาบพุกามค่ะ กุหลาบพุกามหรือว่าโรสแคคตัสค่ะ ไม้ยืนต้นทรงพุ่ม ลำต้นมีหนาม อยู่ในวงเดียวกับกระบองเพชรนะคะ บางคนก็เรียกเขาว่ากุหลาบพันปีค่ะ เขาชอบแสงแดด แล้วก็ชอบน้ำปานกลางนะคะ เป็นต้นไม้ที่เติบโตได้ทั้งกลางแจ้ง แล้วก็อยู่ได้ในที่ร่มรำไร ออกดอกดกดกค่ะ ในประเทศไทยจะพบเห็นอยู่แค่เพียงสองชนิดนะคะ ก็คือหนึ่งกุหลาบพุกามที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ มีดอกสีส้มแดงค่ะ และชนิดที่สองคือกุหลาบเมาะลำเลิงค่ะ เขาจะมีช่อดอกแผ่กว้าง แล้วก็ดอกของเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ ต้นกุหลาบพุกามสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ คือสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ปักชำกิ่ง แล้วก็ตอนกิ่งค่ะ ลำต้นของกุหลาบพุกามนะคะ จะมีลักษณะตั้งตรง สูงได้ถึง สี่ เมตรเลยนะคะ โคนต้นจะมีเนื้อไม้ค่ะ ลำต้นมีหนามนะคะ แตกกอ คุ้มหนาม ตามลำต้นเป็นโป่งนูนค่ะ ตามซอกใบจะมีหนาม แต่ว่าน้อยกว่าลำต้นนะคะ หนามของเขาก็ยาวเหมือนกันนะคะ ยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เซนติเมตรครึ่งอะค่ะ ส่วนใบของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปรีค่ะ แล้วก็มีลักษณะเป็นคลื่นๆนะคะ มีสีเขียวค่ะ ส่วนดอกของกุหลาบพุกามนะคะ เขาจะมีสีส้มแดงค่ะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมออกดอกไม่หยุดเลยนะคะ ดอกนี่แบบออกตลอดทั้งปีเลยค่ะ ออกเยอะมากอ่ะ ดอกเขาจะคล้ายดอกกุหลาบทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ออกดอกตามขุมหนามที่ปลายยอดนะคะ มีประมาณ หนึ่งถึงห้า ดอกต่อช่อเลยนะคะ ฐานดอกเขาจะเป็นรูปถ้วยนะคะ ยาวประมาณครึ่งหนึ่งเซนครึ่งอะค่ะ ใบประดับคล้ายเกล็ดนะคะ แล้วก็ก้านดอกเขาจะสั้นค่ะ หนานะคะ กลีบดอกมีหลายกลีบด้วยค่ะ เรียงเป็นวงเชียกลีบรูปไข่กลับนะคะ ยาวประมาณ สองถึงสาม เซนค่ะ วงนอกสีเขียวขนาดเล็ก แล้วก็หนา และก็มีเกสรเพศผู้จำนวนมากเลยนะคะ สีขาวค่ะ ก้านชูอับเรนูจะยาวไม่เท่ากันนะคะ โคนสีขาว ปลายสีแดง อับเรนูสีขาว รังไข่ใต้วงกลีบ ก้านเกสรเพศเมียหนา สั้นกว่า หรือว่ายาวกว่าเกสรเพศผู้เล็กน้อยค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่ากุหลาบพุกามเนี่ยเขามีผลด้วยนะคะ ผลของกุหลาบพุกามเขาจะมีลักษณะสีเหลืองค่ะ ผลสดจะมีหลายเมล็ดเลยนะคะ รูปกรวยคว่ำค่ะ ปลายตัด กลางบุ๋ม กว้าง และก็ยาวเท่าๆกันนะคะ ยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรค่ะ ผนังของผลจะหนานะคะ ลักษณะเมล็ดจะแบนคล้ายจานค่ะ มีสีดำนะคะ ผิวเขาจะขรุขระค่ะ เดี๋ยววันไหนเขาออกผลจะเก็บมาฝากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม การกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง sarathai ขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ดีเสมอมาขอบคุณและสวัสดีค่ะ